ในช่วงเดือนกันยายนถึงเดือนตุลาคม 2567 ที่ผ่านมา เกษตรกรในพื้นที่ตำบลพระพุทธบาท อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย ประสบปัญหาอุทกภัยน้ำท่วม สร้างความเสียหายให้กับผลผลิตทางการเกษตรเป็นจำนวนมาก เมื่อวันที่ 22 ตุลาคม 2567 สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดหนองคาย เข้าร่วมกิจกรรมบริจาคและมอบปัจจัยการผลิต เพื่อช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรที่ประสบภัยพิบัติด้านการเกษตร ซึ่งจัดโดยสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดหนองคาย ณ วัดพระพุทธบาท ตำบลพระพุทธบาท อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย ให้กับเกษตรกรจำนวน 150 ราย โดยมีนายจำรัก กันเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเป็นประธาน โดยสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดหนองคาย ได้ร่วมบริจาคเมล็ดพันธุ์ผักชี และผักชีลาว จำนวน 300 ชุด เพื่อเป็นการช่วยเหลือเยียวยาเบื้องต้นให้กับเกษตรกรที่ประสบภัยน้ำท่วมหลังจากน้ำลด